ที่สภ.บางบัวทองนางสาวเจริญรัตน์สะอาดเอี่ยมเจ้าของบริษัทธนรัตน์รุ่งเรืองน้ำทิพย์จำกัดและนายสุรสิทธิ์มัจฉาเดชที่ปรึกษาด้านกฎหมายของบริษัท ได้เดินทางเข้ามาติดตามความคืบหน้าของคดีและนัดเจรจาค่าเสียหายเป็นครั้งที่ 5 กับนายณัฐพลเทียมสุวรรณอดีตผู้จัดการบริษัท หลังแอบขโมยน้ำส้มคั้นสดภายในโรงงานไปขายนานกว่า 2 ปีรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 10 ล้านบาท สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 29 เมษายนนางสาวเจริญรัตน์ได้เดินทางเข้าแจ้งความหลังถูกนายณัฐพลเทียมสุวรรณอดีตผู้จัดการบริษัทขโมยน้ำส้มคั้นสดภายในโรงงานไปขายวันละ 20,000 ขวดโดยใช้อำนาจความเป็นผู้จัดการสั่งลูกน้องขนย้ายน้ำส้มขึ้นรถกระบะทุกวันเพื่อนำน้ำส้มที่ขโมยมาไปขายต่อนำเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและปลอมสลิปโอนเงินค่าน้ำส้มให้กับทางเจ้าของบริษัทเป็นเวลากว่า 2 ปีทำให้บริษัทได้รับความขาดทุนและเสียหายจากการถูกขโมยน้ำส้มไปมูลค่ารวมกว่า 10 ล้านบาท ซึ่งหลังจากได้เข้าแจ้งความได้มีการนัดไกล่เกลี่ยกับทางอดีตผู้จัดการมาจนถึงปัจจุบันเป็นระยะเวลาจำนวน 5 ครั้ง เพื่อให้ทางนายณัฐพลอดีตผู้จัดการบริษัทชดใช้ค่าเสียหายแต่จนถึงปัจจุบันนางสาวเจริญรัตน์ยังได้รับเงินค่าเสียหายจากอดีตผู้จัดการคนดังกล่าวตามจำนวนที่เจรจากันไว้โดยจะชดเชยโอนเงินเข้าบริษัทโดยตรงครั้งละ 70,000 ถึง 100,000 บาทยังไม่ครบจึงให้ที่ปรึกษากฎหมายดำเนินคดีกับนายณัฐพลในข้อหาลักทรัพย์
ตั้งแต่ปี 2563 ก็มา ขอติดต่อซื้อขายน้ำส้มคั้นสดธนรัตน์ของเราเนาะก็มาเป็นลูกค้าก่อน ก็ใช้ความสนิทกันเขาก็น่ารักมาโดยตลอดเนาะผ่านมาสักระยะหนึ่งเป็นปีอะ คือเราก็ว่าเด็กคนนี้น่ารักดีเราก็เลยให้มาเป็นผู้จัดการให้มาช่วยดูในเรื่องของไอทีคอมพิวเตอร์อะไรต่างๆก็คือในส่วนนั้นก็คือยังเป็น dealer อยู่เป็นลูกค้าที่สั่งซื้อขายน้ำส้มกับเราอยู่พอเข้ามาอยู่ในออฟฟิศเนี่ย เขาเหมือนจะรู้ภายในเราแล้วว่าเราไม่ค่อยมีการตรวจสอบสลิปการโอนเงิน พอสั่งน้ำส้มเราอย่างเช่นยอด 35,000 เขาก็จะโอนมา9 บาทบางสลิป 80,000 กว่าเขาก็จะโอนมา400 บาทก็มีค่ะจะเป็นอย่างเงี้ยโอนแบบนี้มาแล้วซื้อขายทุกวันนะคะวันหนึ่ง 20,000 กว่า 30,000 กว่าแล้วก็จะใช้สลิปปลอมทุกครั้งที่โอนแล้วเดือนหนึ่งอ่ะ มันก็เยอะนะเราก็ผลิตจังเลยเราก็ว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้มันเงินเราอ่ะเหมือนผลิตเยอะแต่เงินเรามันไม่ขึ้นเลยอ่ะมันเหมือนพอได้จ่ายค่าวัตถุดิบเงินเรามันหายไปไหนมันไม่เหมือนกับเมื่อก่อนย้อนกลับไปอ่ะเราแป๊บๆนึงเราขึ้นมาเป็นหลักล้านอ่ะเราเหลือแต่ตอนนี้เหมือนไม่เหลือแล้วติดลบอีกแล้วเขาก็ยังมีออเดอร์ที่สั่ง สั่งกับแอดมินแต่อย่างเช่นสั่งแอดมิน1,000 ขวด แต่ใช้ความเป็นผู้จัดการสนิทกับน้องๆเฮ้ยไปสั่งไอเด็กเขียนถุงผลิตให้พี่อีกคูณ2อย่างเงี้ย มันเหมือนขวดเป็น 2,000 ขวดแล้วก็ใช้รถกระบะในการมาขนก็เหมือนลักทรัพย์ในยามวิกาลตอนกลางคืนมารับของตีหนึ่งตีสองแบบเนี้ยทุกวัน แล้วคิดดูทุกวันเนี่ยตอนนี้มูลค่าความเสียหายที่เราหาตัวเลขได้ที่เรามีหลักฐาน8 ล้าน 8แล้วที่เราหาตัวเลขไม่เจออีกก็เยอะ บางครั้งเข้ามาที่โรงงานเนี่ยลืมมากรอกเองมาหาขวดมากรอกเองเนี่ย400 500 ขวดอีกก็มี คือหลักๆมูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า10 ล้านบาทเขาทำมาประมาณ2 ปีกว่า แต่ที่เราโป๊ะแตกแล้วเราจับได้เมื่อ 18 เมษายน 2566 ที่เรามีความแบบ เอ๊ะ มันแปลกๆแปลกๆเนี้ยมานานแล้วแล้วเราก็เลยไปเจอลูกค้าเจ้านึงเขาเป็น dealer เหมือนกันเขาโทรมาบอกว่า มีสินค้าหลุดไปหาเขา ขวดครึ่งลิตร20 ขวดแต่เขารับไว้เขาก็จ่ายเงินมาแต่มีรปภ.มาแจ้งเราอีกว่ามีครึ่งลิตรอีก20 ขวด ชื่อบ้านมันอยู่ในถัง จน5 โมงเย็นไม่มีใครมารับเราก็ไปถามคนที่เขียนถุงว่านั่นนี่น้ำส้มของใครใครสั่งเขาบอกว่าของผู้จัดการเดียวเขาชื่อนายณัฐพลเทียมสุวรรณหรือชื่อเล่นชื่อเดียว ค่ะ เราก็เลยไปถามยุ้ยคนเขียนถุง จะมีเดียวได้ยังไงในเมื่อคืนนี้ ออเดอร์วันที่ 17 เมษายนไม่มีผู้จัดการสั่งเขาไม่ได้สั่งกับแอดมินแล้วเขาจะมีออเดอร์ออกได้ยังไงคนขับรถบอกว่ามีนะเขามีออเดอร์ออกทุกวันเลยเยอะด้วยวันละเป็นคันรถกระบะคิดดูสิแล้วทุกวันน่ะ มูลค่าความเสียหายมันจะไม่เยอะได้ยังไงเป็นผู้จัดการมาปีหนึ่งก่อเหตุก่อนที่จะเป็นผู้จัดการแล้วก็ใช้ความสนิทกับพวกเราเหมือนเข้าหาพวกเราอะไปไหนไปด้วยเหมือนติดพวกเราอะ ไปไหนก็ไปด้วยผมไปด้วยผมขับรถให้ เหมือนจะแบบว่าอยากจะรู้ตลอดว่าความเคลื่อนไหวพวกเราอะเป็นยังไงในออฟฟิศเขาไม่เช็คสลิปยังไงเขาปล่อยงานยังไงคือเขาจะรู้ความเคลื่อนไหวหมด มันจึง
คุณพี่ยังไม่รู้เนี่ยเขามีพฤติกรรมแบบ ให้น่าระแวงสงสัยอะไรไหมฮะหรือเขาเป็นปกติ
ไม่มีเป็นปกติเลยไม่มีเลย
เป็นคนน่ารักมาก
เป็นคนนิ่งๆมาก
นิ่งๆมาก
ไม่มีเลยไม่มีเราก็เลยเชื่อใจว่าเขาน่ารักมาโดยตลอด เขาไม่มีพฤติกรรมที่ว่าน่าสงสัยเลย จนเราตายใจอ่ะเราไม่ได้คิดระแวงเลยเราก็ยังคุยกับ dealer ทุกคนว่าเขาน่ารักนะน้องคนนี้เขาก็มาช่วยงานในออฟฟิศเวลาที่อย่างคอมพิวเตอร์หรือไอทีมีปัญหาเนี่ยเขาจะช่วยเพราะเขาจะเก่งด้านนี้
ก็คือเราไว้ใจ
ไว้ใจคือมากที่เราไว้ใจอ่ะให้คนนี้คุยคนนี้ก็คุยก็ไปถามว่าทำไมถึงทำแบบนี้ ทำแบบนี้ทำไม พวกเราไม่ดียังไงเหรอ เขาก็บอกว่าพี่ผมขอโทษครับ ผมพลาด เขาไม่ได้ว่าเขาผิดเลย เขาใช้คำว่าเขาพลาด ไม่ได้คุยกันว่าจะมีการใช้ให้กันยังไง หรือชดใช้กันยังไง แต่เบื้องต้นคือที่มาพบทุกครั้งที่นัดกัน เขาก็คือให้มาเท่าไหร่นะ 70,000 บ้าง 100,000 บ้าง คือโอนเข้าบริษัทไปเลย โดยที่ไม่ได้บอกเรา คือมันก็ส่วนน้อยที่ให้ ไม่ได้บอกว่าอันนี้มันคือค่าอะไร ยอมรับ เขายอมรับว่าเขาพลาด
แล้ววันนี้เดินทางมาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเรามีการจะทำยังไงกันต่อจะดำเนินคดีหรืออะไรยังไง
มาทุกครั้งเขาก็นัดนะว่าเขาจะให้
ก็สิ่งที่บริษัทธนรัตน์ที่ได้เล่ามานะครับ ในเรื่องของการกระทำของผู้จัดการที่เดียวเนี่ยนะครับ ได้กระทำให้เกิดความเสียหายเนี่ยจนเราตรวจสอบแล้วพบเอกสาร หรือหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นพยานเอกสารของบุคคล นะของบุคคลแล้วก็พยานเอกสารที่เราสามารถรวบรวมได้นะครับในเรื่องของการสลิปในการโอนของธนาคารซึ่งเรามีครบถ้วนนะครับ แล้วเราก็ มาที่โรงพักนะครับ มาที่โรงพักเนี่ยทางคุณธนรัตน์เนี่ยก็ยังให้โอกาสกับเขานะว่า ถ้ามาเคลียร์ให้ก็จบ นะฮะยังให้โอกาสที่ยังไม่ดำเนินคดี จน ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองก็บอกว่ากู้อยู่ครั้งที่สามก็กู้อยู่ ครั้งที่สี่ก็บอกกู้อยู่ครั้งที่ห้าครั้งนี้ครั้งสุดท้ายก็เลยบอกว่าก็คง deadline แล้วล่ะคงจะต้องดำเนินคดีละ วันนี้ก็เลย มอบให้พนักงานสอบสวนนะลงเลขคดีเพื่อดำเนินคดีกับคนที่เดียวนะครับพฤติกรรมการกระทำของเขาเนี่ยไม่มีการกดเกงเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยเขาทำเหมือนเสมือนเปรียบเสมือนว่าเป็นมืออาชีพ เขาพูดโดยที่ว่าเขา ไม่กลัวในสิ่งที่เขาทำว่าเดี๋ยวเขาไปคุยในชั้นศาลได้เดี๋ยวก็เคลียร์ในชั้นศาลได้ ซึ่งผมถามว่าไอ้คดีอย่างบางคดีเนี่ยมันสามารถคุยได้ ในชั้นศาลแต่คดีอย่างนี้มันคุยได้เหรอ ซึ่งเขาได้รับข้อมูลจากทนายว่าคุยได้ แต่ก็เดี๋ยวก็ต้องไปว่ากันที่ชั้นศาลกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าเขา อ้างว่า ทางทนายก็อ้างว่าเขาสามารถคุยกับ ทางผู้ใหญ่ทางศาลได้ ซึ่งเราก็จะดูอยู่ว่าสิ่งที่เขาทำอย่างนี้มันทำได้จริงเหรอ นะครับ
คือวันนี้ก็ยืนยันจะให้เป็นไปตามกฎหมายเลย
ครับเป็นตามกระบวนการเลยซึ่งหลักฐานเราครบถ้วน
ครับ
นะพยานบุคคลเราก็สอบให้พนักงานสอบสวนสอบครบถ้วนทุกอย่าง แล้วก็เอกสารเราก็มีครบถ้วน ไม่ต้องเมคหรอกครับเพราะว่าแต่ละกรรมเนี่ยมันมีในเอกสารทุกกรรมนะครับของการกระทำเนี่ยซึ่งผมพูดตรงว่าถ้าจะเอาทุกกรรมโดยที่ว่าไม่มีข้อกำหนดของโทษที่ได้รับสูงสุด20 ปีเนี่ยผมว่าเขาติดคุกเนี่ยเป็น100 ปี นะครับเขาทำทุกวัน นะครับ